วันนี้ฟ้าครึ้มมาก นี่คือเมื่อคืนฝนตกไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ไม่ยังมีน้ำค้างเกาะ โอ้โห รอกินทั้งวัน วันนี้ขนเต็ม ขนเริ่มเต็มแล้วนะครับ ปีกมีขนงอกโอ้อยากกินอยากกินกินข้าว กินข้าวครับ นี่วันที่หกนะฮะ นี่ถ่ายห่างจากเมื่อวานประมาณ ถ่ายห่างจากเมื่อวานประมาณ ประมาณ น่าจะสัก สิบกว่าชั่วโมงเองนะฮะ โอ้โห ฝน ดูท้องฟ้า แล้วเดี๋ยวเขาก็จะต้องเจอ โอ้ยสามตัวเลย หิวเหรอครับ รอแม่ก่อนเดี๋ยวแม่มา เดี๋ยววันนี้ต้องเปียกฝนอีกแล้วล่ะสิ ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ reality ลูกนก ตอนนี้ขนงอกเยอะแยะมากมายนะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง ไป search หาข้อมูลกันว่านกกระจิบเนี่ยเขา อยู่ยังไงกินอะไรยังไงทำอะไรยังไงเนาะ
ของความสุขเนี่ยฟ้ากันนอง หมามันกลัว